ผมเริ่มผม
เลย
record ไปละ วิธีการปั๊ม quest อันนี้ใช่ไหมคุณเอ็ม แต่เอ็ม
ใช่ใช่
ได้รับการ์ดเนี่ยหนึ่งใบเนี่ยวิธีการปั๊มโดยที่ไม่ต้องไปเอาการ์ดใช่ไหมไปซื้อการ์ด ก็คือให้เราซื้ออุปกรณ์มา
ไหน อ่า
ที่เราจะหลอมทำอาวุธเงาอ่ะให้เราซื้ออุปกรณ์มาก่อนเสร็จแล้วเรายัดการ์ดเข้าไป เสียบการ์ดเข้าไป เสร็จแล้วเราก็มาหลอมอุปกรณ์
ป่ามีการ์ดสองใบป่ะลองยัดสองใบดิ
ก็ได้สองใบเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่น่าจะได้สองใบอะลองยัดดู
นี่นะ นี่นะกดปุ๊บ
อันนี้ได้ใบเดียวป่าต้องยัดอีกใบ
เราจะเหมือนกับเราได้การ์ดใหม่มาหนึ่งใบ
ป่าต้องยัดอีกใบหนึ่งดิ
quest เราก็สำเร็จแล้วต่อไปมันเป็นสองใบใช่ไหม
ป่ายัดสองใบดูดิ
สรุปการ์ด
เฮ้ยผมอยากได้ชุด
ป่ายัดสองใบดูดิป่า
มันต้องปั๊มเดี๋ยวผม ต้องถอดการ์ดจากในนี้ออกก่อน
แสดงว่าแล้วเอ็มรู้จักไหนอยู่มีคนสอนเหรอมีคน
ถอด
ใน YouTube นี่ไงแม่งกำลังดู
บอกเหรอ
การ์ด
พอดีอะ
1,000โอเคถอดมาก่อน
แล้วป่าซื้อกระทามาจากไหน
ก็ซื้อในตลาดกลางได้เลย เสียบการ์ด เสียบการ์ด ใส่อันนี้ใช่ไหมสองอัน โอเคนะการ์ดไม่หายนะครับการ์ดได้กลับคืนมา กดหลอม
การ์ดไข่ การ์ดไข่เรามาจากไหนวะ
ปึ๊บ
ป่าไอ้ดรอปได้อะ
นี่ ถูกไหม
ใช่ใช่
หลอมปึ้ง ได้การ์ดสองใบเห็นไหมได้การ์ดสองใบทำ
ไป
quest เสร็จสองใบ
เลย
ดู ได้ quest ทำทีละสองใบเลย ตอนนี้อุปกรณ์ผมหมดแล้วผมก็ซื้อมาใหม่ มันมีทั้งหมดกี่ quest อ่ะอันเนี้ย นี่ทุน 2,900
อ่า
ซื้อมาอีกสองอันนะ
สองอันก็ว่า
อันนี้คือ
เฮ้ย
วิธีการปั๊มการ์ดนะ quest เนี้ย
ถูกกูกันเยอะเลย
โอเค แล้วก็เอาการ์ดที่อันนั้นมายัดใส่
แล้ว เรา จะหาการ์ดมาจากไหนวะ
ก็ต้องมีการ์ดอยู่แล้วคนที่มีอ่ะก็จะโอเคไงลงทุนถ้าคนที่ไม่มีก็คือลงทุนรอบเดียว
อ๋องั้นผมก็ถอดการ์ดออกมาได้ดิงั้นนะ
ใช่ถอดการ์ดออกมาได้เลย
ใช่ไหม โอเค
นี่
ทำก่อน
แล้วก็เอาการ์ดนี่ที่มีการ์ดสองใบใส่แล้วหลอมปุ๊บ เราได้ของที่เอาไว้หลอมด้วย ทำ quest นี้ด้วยเห็นไหม ได้มาแล้วต่อไปสามใบแต่ว่าก็ทำสองใบไปก่อน เรียบร้อย
ไปถอดการ์ดก่อนอันดับแรก
แล้ว
เฮ้ยมันให้ยาก
ปึ๊บ ต่อไปอีกหนึ่งใบ แต่ว่าของผมหมดแล้ว เดี๋ยวผมไปนี่ก่อน ซื้อต่อ มันมีถึงกี่ขั้นนะ พอรู้ไหม
3 ทับ
อ้าวแล้วถ้าผมสายนี้ผม
3/3อ่ะบ้าลองดูดิ
ถือว่าผมจะซื้อกระทาอย่างเดียวได้ไหมหรือว่าต้องเป็นมีดของผมหรือว่าต้องเป็น
อะไรก็ได้ที่ต้าเป็นอาวุธเงาของต้า
ที่เราต้องใช้อ่ะตาเห็นปะ
อ๋อเป็นหอกผมมาเด็กงั้นนะ
ใช่
งั้นเราถอดการ์ดก่อน
ปึ๊บ ก็ทำ
โอเค งั้นผมไปที่ตลาดกลางแล้วผมก็ไปที่ item เอ้ย อาวุธผม weapon
เรียบร้อยครับ ได้ quest แล้ว
อุปกรณ์สองมือของผมใช่ไหม
ครบแล้ว ทีนี้เราก็ทำ quest ครบแล้ว มันคือวิธีการปั๊ม แต่ว่ายังไงเราก็ทำอยู่แล้ว อาวุธเงาอ่ะ ซื้อมาไม่นี่ โอเคครบแล้ว เดี๋ยวอันนี้กลับ
เฮ้ยมันมีที่ถูกกว่านี้ไหมอ่ะ
ย้ายกลับไปที่เดิม
ของผมเป็นสองมือว่ะ
โอเค ครบแล้ว
สองมือก็เลือกการ์ดสองมือดิ